เรื่องต่อไปชื่อเรื่อง แด่เธอผู้สูญเสีย หลวงปู่มีศิษย์เป็นข้าราชการทหารเรือหลายท่าน ตั้งแต่ผู้พันผู้การตลอดจนถึงนายสิบนายจ่า บางนายเป็นศิษย์เพราะธรรม บางนายเป็นศิษย์เพราะวัตถุมงคล บางนายเป็นศิษย์เพราะหลวงปู่ไปโปรดเอาในฝัน บางนายหลวงปู่ช่วยชีวิตจากกระสุนจากระเบิด หลวงปู่จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าทหารเรืออย่างยิ่ง ทุกนายเมื่อมีปัญหาทุกเนื้อร้อนใจ ก็มักจะมากราบเรียนหลวงปู่อยู่เสมอ เช่นท่านผู้การพลเรือโท เป็นศิษย์คนโปรดองค์หลวงปู่ เพราะท่านจะมาร่วมงานมาปฏิบัติกับหลวงปู่ไม่ได้ขาด หลวงปู่ชอบชมผู้การท่านนี้ให้พระภิกษุสามเณรฟังเสมอ เมื่อท่านเกษียณอายุราชการประมาณปลายปีที่แล้ว ก็เข้ามากราบองค์หลวงปู่ กราบนมัสการปู่ครับผม หลวงปู่บอกว่า ผู้การมายังไง ผู้การตอบว่า กระผมตั้งใจมากราบครูบาอาจารย์ ผมจะมาลาบวชสัก 2-3 เดือน บวชให้เจ้ากรรมนายเวรครับผม หลวงปู่ก็ตอบว่า สาธุ ดีแล้วดีแล้ว ผู้การบอกว่า แต่หลวงปู่ครับผม มันน่าใจหาย ทั้งๆที่ผมก็เตรียมใจไว้แล้ว แต่ก่อนมีลูกน้อง มีคนดูแล มาบวชแล้วจะต้องทำตัวอย่างไร มันเหมือนมีอะไรหายหายไป คิดแล้วก็น่าใจหายครับผม หลวงปู่บอกว่า เหอ โอ้ ปฏิบัติมาจนป่านนี้ ยังตัดห่วงไม่ขาดเหรอ เป็นพระแล้ว ไม่มีพระพลโทพระพลเอกนะ มีแต่พระ มีแต่ผู้ปฏิบัติ ตั้งแต่เราเกิดมา เราก็ไม่ได้เป็นพลเอกพลโทมาด้วยนะ เมื่อเราคิดได้อย่างนี้ ความยึดความติด มันจะลดลง แท้จริงแล้วเราไม่ได้เป็นอะไร และอย่าเป็นอะไร เพราะเราเป็นอะไรเราก็ทุกข์ เพราะเราเป็น ทุกข์เท่าที่เราเป็นนั้นละ่ะ อย่าเป็นมัน เป็นแล้วมันทุกข์ หลวงปู่ไม่เป็นเจ้าคุณ ไม่เป็นพระอริยะ ไม่เป็นไดโนเสาร์ ไม่เป็นผู้วิเศษ คุณก็เหมือนกันนะ เป็นนายพลก็ทุกข์เท่านายพล เป็นนายพันก็ทุกข์เท่านายพัน เป็นพลทหารก็ทุกข์เท่าพลทหาร อย่าเป็นมันทุกข์นะ ยศที่ได้มา คือหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ เมื่อหมดหน้าที่แล้วก็หมดยศด้วย แต่เรายังเหลือยศอันเดียวกัน ยศเท่ากัน นั่นคือยศคน เราเป็นคน ยศที่คุณหมดไปอันนั้นเป็นยศดีกรี แต่พระพุทธเจ้าท่านมียศดีจริงให้นะ ยศดีจริงคือ ยกระดับใจเรา จากคนเป็นมนุษย์ จากมนุษย์เป็นพระ จากพระเป็นอริยะ คุณละยศดีกรีเสียแล้ว มาเอายศดีจริง ยศดีกรีเมื่อคุณละโลกนี้ไปแล้ว เกิดมาใหม่ ต้องมาหาอีกนะ แต่ยศดีจริง แม้คุณจะละโลกนี้ไป ยศนั้นจะตามคุณไปด้วย เกิดชาติหน้าไม่ต้องหาใหม่ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ละวางยศดีกรีซะ ปล่อยซะ วางซะ แล้วเพียรพยายามทำยศดีจริงให้มันเกิดขึ้น เข้าใจนะ